ครับจากช่องเสี่ย John 90 นะผมขอเพื่อนๆคนละ1 Subscribe นั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร เพจของพวกเรา Instagram ของพวกเรา TikTok มีหมดแล้วนะครับกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารและความรู้ได้เลย บริษัทลามลามกรุ๊ปบริษัทรถเช่า VIP พร้อมคนขับมากประสบการณ์ ทางบริษัทมีรถบริการมากกว่า 20 คันทั่วประเทศไทยและทั่วประเทศไต้หวัน บริการรับส่งสนามบิน งานแต่งงานออกงานสังคม ไม่อยากหาที่จอดบริษัทยินดีให้บริการ เช่น Lexus LM Toyota Alphard Toyota Majesty Toyota Camry Mercedes-Benz S-Class Ford Caravelle Toyota Commuter แต่ง Super VIP ค่าเช่าเริ่มต้น 1,200 บาท Alphard 789 Car Service เช่ารถพร้อมคนขับเริ่มต้นเพียง 2,000 บาท รถใหม่ทุกคัน พนักงานสุภาพบริการด้วยใจ งานรับส่งสนามบิน งานรับส่งทั่วไป งานรับส่งผู้บริหาร มีทั้ง Toyota Alphard Toyota Majesty จะไปดื่มขับกลับไม่ได้โทรเรียกด่วนได้เลยยินดีบริการครับ ในคลิปนี้จะเป็นรายการรถ FC ฝากขายนะครับซึ่งจะเป็นตัว Mercedes-Benz E280 โฉม W124 ซึ่งผมก็ขอบอกนิดนึงนะครับว่า W124 นะเราก็เคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะครับทำไว้หลายคลิปด้วยนะครับเพื่อนๆกดเข้าไปศึกษาเล่นๆดูนะว่ารถมันเป็นยังไงน่าใช้ไหมจุกจิกซ่อมแพงหรือเปล่า ความพิเศษของ W124 ที่เราเอามาทำรีวิววันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยมันจะเป็นสเปคสีน้ำเงินเดิมจากโรงงานนะ ซึ่งก็มีความหายากเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันที่ 2 คันนี้ใช้คำว่าสวยแห้งเดิมนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับรถเดิมๆจากโรงงานด้วยกันนะ คันนี้ถือว่าค่อนข้างสวยเลย ตัวหนังเดิมเฟอร์นิเจอร์เดิมต่างๆนะครับ เดิมทุกจุดจากโรงงาน แล้วก็ข้อ 3 นี้สำคัญมากๆนะครับ ตัว W124 E280 คันนี้นะผ่านการส่งซ่อมและ QC ตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะครับจึงสามารถเอามาแบ่งปันเพื่อนๆได้เลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ ตัว 124 คันนี้นะ ไฟหน้าคู่หน้าถือว่าสวยมากนะครับ ตัวเลนส์ต่างๆนะรวมถึงไฟเลี้ยวด้วยนะครับ มีริ้วรอยค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้กระจังมีความฉ่ำเงาอย่างดีเลย แล้วก็สีทั้งคันนะ อันนี้ผมตีให้ประมาณ 90%นะครับ ก็มีริ้วรอยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นตามสไตล์รถใช้งานนะ แต่โดยรวมยังถือว่าสีสวยฉ่ำเงาแล้วก็สีเต็ม มาดูด้านข้างของคันนี้กันบ้างนะครับ ตัว 124 คันนี้นะก็จะมาพร้อมกับโช้คเดิมสปริงเดิมนะครับ เป็นทรงเดิมลักษณะนี้นะครับ จับกับล้อแม็กขอบ 15 ยางขนาด 1856515 ซึ่งสเปคจะเตี้ยกว่าโรงงานเล็กน้อยนะถ้าเกิดเพื่อนๆจะให้สเปคเท่าโรงงานจะต้องไปใส่ยาง 19565 คันนี้ยางจะเก่านิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่เน้นใช้งานอย่างจริงจังแทงรถป้ายแดงนะแนะนำเอาไปเปลี่ยนยางสักชุดก็จะดี ที่เกี่ยวกับช่วงล่างของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานของเราแล้วนะเราพบข้อบกพร่องอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยจะเป็นตัวระบบเบรกนะครับตัวสายอ่อนเบรกหน้าและหลังนะครับเริ่มแตกเริ่มชำรุดแล้วนะถ้าปล่อยไว้นานนะครับมันจะทำให้น้ำมันเบรกรั่วออกทั้งระบบ ครับจัดการแก้ไขเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะตัวยางกันโคลงหน้านะครับอันนี้ก็เสื่อมหมดสภาพแล้วนะจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลูกหมากล่าง1คู่นะก็จะมีซ้ายและขวานะครับแล้วก็บูทปีกนกซ้ายและขวานะจัดการเบิกใหม่ให้เรียบร้อยแล้วลูกหมากคันชักนอกซ้ายและขวานะครับอันนี้ก็ส่งผลให้ตัวรถมีอาการพวงมาลัยหลวมนะครับแล้วก็ควบคุมที่ความเร็วสูงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะอันนี้จัดการเบิกใหม่ให้เรียบร้อยตัวเบ้าโช้คหน้าซ้ายและขวานะครับเดิมก็จะเริ่มร้าวเริ่มแข็งแล้วนะมันก็ทำให้รถมันตึงตังนิดนึงนะครับเพื่อนๆที่รถมีอาการลักษณะนี้นะครับถ้ามันเริ่มร้าวเริ่มแข็งให้เปลี่ยนเลยนะเดี๋ยวเบ้าโช้คจะทะลุมีเปลี่ยนกันฝุ่นโช้คอัพนะครับแล้วก็กันกระแทกโช้คนะตัวซ้ายและขวาแล้วก็ส่วนเพลากลางทั้งชุดนะครับแล้วก็พบยอยท้ายเกียร์แล้วก็ยอยเฟืองท้ายนะครับเริ่มร้าวแล้วนะแม้ว่าจะยังไม่แสดงอาการนะครับแต่ว่าปล่อยไว้อีกแป๊บเดียวนะครับอาการออกแน่นอนนะจัดการเบิกใหม่ให้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายก็จะเป็นตัวลูกปืนล้อหน้านะครับอันนี้ที่ความเร็วสูงเริ่มหอนนะก็จัดการเบิกใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว นอกนั้นที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์หมดเลยนะพวกโช้ค4ต้นนะครับลูกหมากลูกยางตัวอื่นๆนะครับคันนี้ช่วงล่างก็ถือว่าระดับหนึ่งก็เป็นอะไหล่ทั่วไปที่เสื่อมตามอายุตัว W124 E280 นะครับก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส M104 นะครับเป็น 6 สูบเรียงขนาด 2.8 ลิตรให้ม้าอยู่ที่ 190 ตัวนะครับซึ่งตัว M104 นะครับมันก็ทนทานเป็นตำนานเหมือน M ตอง1เลยนะก็ตีว่าเป็นฝาแฝดกันเลยนะครับแค่จาก 4 สูบขยายเป็น 6 สูบเท่านั้นเองการดูแลรักษาเรียบง่ายเหมือนกันทุกประการที่เกี่ยวเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานของเราแล้วนะเราพบข้อบกพร่องอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยก็จะเป็นพวกการรั่วซึมนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ power นะอันนี้เกิดจากท่อ power ไหลกลับมันก็เริ่มแตกเริ่มชำรุดแล้วนะครับจัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะแล้วก็เติมน้ำมัน power เข้าไปใหม่แล้วก็อ่างเกียร์นะครับอันนี้ก็มีการรั่วซึมนะอันนี้ก็จัดการเปลี่ยนแค่ยางอ่างเฉยๆแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นยางแท่นเครื่องนะครับทั้ง2ลูกนะแล้วก็ยางแท่นเกียร์ก็เริ่มทรุดเริ่มเสื่อมสภาพตามอายุนะครับอันนี้ก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนอกนั้นนะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์หมดเลยนะคันนี้เครื่องยนต์ระบบอากาศระบบจุดระเบิดนะครับมีความสมบูรณ์มากมาดูห้องเครื่องของคันนี้นะครับตัวโช้คฝากระโปรงหน้านะ นี่ก็ยังแข็งแรงยังดีอยู่เครื่อง M104 นะครับอันนี้ก็เคยพูดในหลายๆคลิปแล้วนะวางในหลายตัวเลยนะครับเบนซ์ปาวานนะหรือไปแต่จิ้มลิ้มที่เป็นสเปคหายาก นะครับตัวห้องเครื่องมีความแห้งเดิมเรียบร้อยนะครับแล้วก็พวกคานหน้าแชสซีต่างๆเบ้าโช้คนะมีความแห้งสวยนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะรวมถึงตัวฝากระโปรงที่แห้งสนิท นะครับคันนี้ก็รายการซ่อมบำรุงก็ตามบิลเท่าที่เราแจ้งนะที่เกี่ยวเครื่องยนต์ของคันนี้ถือว่าทำน้อยนะครับด้วยความที่มันทนทานในตัวมันเองอยู่แล้วนะแล้วก็บวกกับเจ้าของเก่าที่ดูแลมาดีระดับหนึ่งนะครับพวกท่อน้ำสายพานท่อยางต่างๆนะอยู่ในสภาพเนียนมากมาดูฝาท้ายของคันนี้กันนะครับในด้านท้ายนะไฟคู่หลังนะครับยังสวยมากๆอยู่นะริ้วรอยคือแทบไม่มีเลยกันชนจนถึงท่อไอเสียนะครับอันนี้อยู่ในสภาพสวยมากนะโลโก้ E280 Mercedes-Benz นะครับอันนี้ฉ่ำเงาจนถึงไม้ขีดไฟนะครับสองฝั่งนะอยู่ในสภาพเดิมจากโรงงาน นะครับแสดงถึงบอดี้ที่ไม่มีโดนชนมานะแล้วก็ ตัวผ้าพรมกำมะหยี่ตรงนี้นะครับยังนุ่มอยู่นะยังอยู่ในสภาพดีนะครับสามเหลี่ยมฉุกเฉินอยู่ครบยางฝาท้ายอันนี้ตีให้ประมาณ 80-90% นะครับยังดีอยู่ ดูห้องยางอะไหล่แม่แรงนะครับพรมต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะ แล้วก็แชสซีนี่ก็มีความแห้งเดิมนะครับยางอะไหล่อยู่ครบหมดเลยมาดูที่ภายในของ124คันนี้นะ ถือว่าค่อนข้างแห้งเดิมสวยเลยนะครับตัวพวงมาลัยนะอันนี้น่าจะเปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ริ้วรอยไม่มีแล้วก็เรือนไมล์หน้าจอนะครับมีความใสมากนะตัวฝ้าไม่มีเลยนะครับ อันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 176,000 ถามว่าแท้ไหมอันนี้ไม่ทราบนะครับพูดได้หลายคลิปแล้วนะตัวรถยุคนี้นะครับเลขไมล์เราไม่การันตีนะเราจบที่สภาพเท่านั้นแล้วก็ตัวช่องแอร์กลางนะครับช่องแอร์คนขับนะอันนี้ก็เริ่มมีกรอบๆนิดหน่อยตามสไตล์ของเขานะครับอันนี้ก็เป็นอาการประจำรุ่นนะเพื่อนๆที่ใช้งานนะครับก็ต้องทนุถนอมนิดนึง ตัวแผงคอนโซลกลางนะครับมีความเรียบร้อยมากไม่มีแตกชำรุดเลยนะปุ่มต่างๆไม่มีถลอกนะครับแล้วก็แอร์คันนี้หนาว เครื่องเสียงอันนี้ไม่เดิมนะครับแล้วก็ช่องเขี่ยบุหรี่นะสวยงามนะครับหัวเกียร์ใส่บาบัสมานะครับแล้วก็ตัวแผงเกียร์ไม่มีแตกชำรุดนะครับอยู่ในสภาพสวยเรียบร้อยนะแล้วก็กระจกทั้ง4บานกระจกมองข้างใช้งานได้หมดเลย มาดูเก๊ตรงนี้บ้างนะครับอันนี้ อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับวางแก้วทั้งสองฝั่งไม่มีแตกจนไปถึงที่เท้าแขนด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ในสภาพดีนะ ยังสามารถล็อกได้ปกตินะครับแล้วก็พวกถาดวางของที่เป็นพรมเดิมจากโรงงานนะครับอันนี้ก็อยู่ในสภาพสวยสภาพเบาะโดยสารของคันนี้นะถือว่าค่อนข้างสวยนะครับเป็นเบาะที่แห้งเดิมนะพวกกลิ่นหนังเบนซ์เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับเบาะไม่มีฉีกขาด นะแล้วก็รวมถึงปรับเบาะไฟฟ้านะครับก็ใช้งานได้ปกติทั้งสองฝั่ง ดังนั้นระบบไฟฟ้าทั้งคันของคันนี้นะถือว่าสมบูรณ์มากนะครับกระจกสีบานกระจกมองข้างปรับเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับทุกจุดเลยนะดีหมดเลยอันนี้ก็เป็นบังแดดนะครับไฟไม่ติดแล้ว นะอันนี้ตัวหูยึดหายไปไหนไม่รู้นะครับถ้าเพื่อนๆซีเรียสไปหาใส่ได้นะครับตัวหนึ่งเขาเล่นกันหลักร้อยนะแล้วก็บังแสงแดดตรงกลางนะครับอันนี้ก็อยู่ครบ ส่วนไฟห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวอันนี้เราใส่หลอดให้โดยรวมนะครับห้องโดยสารด้านหน้าถือว่าโอเคเลยนะน่ารักแห้งเดิมมาดูห้องโดยสารด้านหลังของคันนี้นะครับก็ใช้คำว่าน่ารักเหมือนด้านหน้านะมีความแห้งเดิมแล้วก็สวยครับตัวเบาะมีความนุ่มฟูนะแล้วก็หนังไม่มีฉีกขาดเลย ครับมีริ้วรอยเล็กน้อยมากๆนะครับสำหรับรถ30 ปีประมาณนี้ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับแล้วก็ช่องใส่ของไม่มีย้วย นะแล้วก็ที่เท้าแขนนะครับสวยมาก เสา A เสา B เสา C นะครับอยู่ในสภาพเรียบร้อยแห้งเดิมนะจนถึงฝ้าเพดานด้วยนะครับไม่มีย้วยนะในพวกแผงประตูต่างๆทั้ง4บานเลย นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยห้องโดยสารคันนี้มันก็ได้กลิ่นความเป็นเดิม30 ปีในสมัยนั้นนะครับแล้วก็ คนที่ชอบสวยเดิมอนุรักษ์นิยมนะครับคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะจนไปถึงภายในสีน้ำเงินด้วยที่ค่อนข้างหายาก มาดูการขับขี่ของคันนี้กันนะมาเริ่มจากการสตาร์ทเครื่อง นะครับคันนี้จอดหลายวันนะชึ่งเดียวติดนะครับก็แสดงถึงระบบจ่ายอากาศระบบน้ำมันที่สมบูรณ์มากคราวนี้ตัวการขับขี่ของ E280 นะอันนี้เราไม่มั่นใจว่าเราเคยทำรีวิวหรือยังนะครับแต่ เอาเป็นว่าช่วงล่างนะครับการขับขี่มันก็คือ124ลงจำปานั่นแหละนะแต่ว่า พอเป็น280นะเพื่อนๆจะได้กำลังเครื่องที่แรงสะใจนะครับเนี่ย คันเร่งมันก็แข็งตามสไตล์รถเบนซ์ยุค90ใช่ไหม แต่พอเราเหยียบเข้าไปอ่ะมันดึงเลยนะมันก็มีให้เราแบบหงายท้องได้เล็กๆเหมือนกัน นะครับซึ่งตัว280มันก็จะเหมาะกับคนที่เป็นสายแรงนะครับหรือว่า คนที่เป็นสายเดินทางครอบครัวนะครับคนที่แบบไปกันหลายๆคนอ่ะ 2-3 คน4 คน นะพอเป็น280เนี่ยนะครับคนละเรื่องเลยกับ4สูบนะยิ่งเวลาเราเดินทางไกลนะครับเดินทางไกลเนี่ยจะไปคนเดียวก็ได้นะเวลาเราเหยียบความเร็วสูงนะครับตัว6สูบเพื่อนๆจะไม่รู้สึกถึงความเหนื่อยล้าเลยไม่ว่าจะเป็นตัวรถและตัวผู้ขับ นะครับขับสบายมากนะเหยียบ100เหยียบ120อะไรก็เหมือนเบาๆชิวๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโดยสารทั้งคันนะพอเป็น4สูบเนี่ยนะโดยสารเต็มคันวิ่งไม่ค่อยออกนะครับพอเป็น6สูบเนี่ยรู้สึกได้ว่าไม่สะทกสะท้านนะครับ แล้วพออัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอันนี้หลายๆคนก็ไม่เชื่อนะครับอันนี้ก็อยากจะให้ทดลองด้วยตัวเองนะไม่ต้องอุปทานหมู่ตามกัน รถ6สูบนะครับตัว280เนี่ยเวลาเราเดินทางไกลนะอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ13กว่าๆนะครับซึ่งจะเท่าตัว4สูบทุกประการและความน่าสนใจคือเมื่อโดยสารเต็มคันบ้างนะตัว6สูบจะประหยัดกว่า4สูบนะจาก13โลลิตรกว่าๆจะลงมาเหลือ12นิดๆแต่ขณะที่4สูบเนี่ยจาก13กว่าๆจะลงมาเหลือแค่9หรือ10แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นสายเดินทางไกลหรือว่าเป็นสายที่ว่ามีสมาชิกในครอบครัวไปด้วยตลอดนะครับตัว6สูบอันนี้ผมแนะนำมากๆและพอเป็น6สูบ E280 ในสภาพทำจบสมบูรณ์ลักษณะนี้นะครับบอกเลยว่าขับขี่เซ็กซี่มากสมบูรณ์แบบมากนะครับคันนี้ถ้าเพื่อนๆได้ไปนะผมจะแนะนำ2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือไปเปลี่ยนยางให้มันเป็นเบอร์ตรงโรงงานนะรถจะขับนุ่มขึ้นแล้วก็เกาะถนนขึ้น นะครับเพราะว่าหน้ายางมันจะกว้างกว่าที่ใส่อยู่ตอนนี้นะแล้วก็อันที่2ถ้าเป็นไปได้นะใส่ค้ำโช้คช่วยเขา นะครับค้ำโช้คเนี่ยนะพอเป็น6สูบนะครับใส่กับไม่ใส่รู้สึกต่างกันเยอะเลยนะแต่ขณะที่4สูบนะครับจะเห็นความต่างเล็กน้อยนะรถเพื่อนๆก็จะได้ performance ของตัว124 6สูบเต็มที่เลยและความตลกของตัว6สูบนะครับตัว E280 ในสมัยป้ายแดงนะครับย้ำว่าตอนออกห้างป้ายแดงเลยตัว E280 อยู่ที่ 3.2 ล้านนะครับขณะที่ตัว E220 เนี่ยอยู่ที่ 2.4 ล้านนะราคาต่างกันเกือบ 1 ล้านบาท แต่พอมาปีนี้นะครับ 2024 นะราคามือ 2 ในสภาพเดียวกันเนี่ยเท่ากันนะครับอยู่แค่แสนกว่าบาทเท่านั้นเอง ส่วนการซ่อมบำรุงของคันนี้ตามมาตรฐานของเรานะก็ตามบิลเท่าที่เห็นเลยนะครับก็หมดไปประมาณเกือบเกือบ30,000นะซึ่งก็อาจจะยังเหลืออาการให้แก้เล็กน้อยนะครับคันนี้เดินเบาเนี่ยที่ในบางครั้งนะครับรอบมันจะสวิงนิดหน่อย อันนี้ล้างปีกผีเสื้อ 2 รอบแล้วไม่จบนะครับคงต้องเอาไปเปลี่ยนนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายในการเก็บงานก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ต้น ดังนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ รถมือ2นะครับโดยเฉพาะยุค 90 เลยนะเพื่อนๆพยายามเลือกรถที่พื้นฐานดีนะครับยิ่งถ้าเกิดเจ้าของคนขายทำมาจบแล้วจะยิ่งดีนะจะได้ไม่ต้องปวดหัวเหมือนคันนี้
สรุปนะครับ W124 E280 คันนี้นะก็ผ่านมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังจัดว่าผ่านง่ายอยู่นะเพราะว่าอะไหล่ของเขาที่เราไล่ทำตามมาตรฐานนะครับอาจจะดูเยอะนิดนึงแต่พวกนี้นะครับก็เป็นของที่เสื่อมสภาพตามอายุนะสามารถทำจบง่ายนะครับอาการแปลกๆที่แก้ไขได้ยากนะครับก็ไม่พบเพื่อนๆที่อยากได้ W124 ในสภาพสวยเดิมแห้งเดิมนะครับคันนี้ก็ยังถือว่าตอบโจทย์นะแล้วก็ได้เป็นตัว E280 6 สูบด้วยนะครับอันนี้ก็ได้ความแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันที่ความเร็วสูงนะเพื่อนๆที่อยากได้ W124 ลงจำปาในสภาพสวยแห้งเดิมนะครับแล้วก็รวมถึงอยากได้รถ performance ที่ทำจบๆจากคนขายนะครับคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะจับได้เลยสำหรับ Mercedes-Benz W124 E280 ที่เราเอามาทำรีวิววันนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเอาไปเลย 149,000 บาทนะครับซึ่งเรามั่นใจในคุณภาพอย่างแน่นอนเพราะผ่านการส่งซ่อมและ QC ตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้ว นะคุ้มค่าหรือไม่ก็ลองพิจารณาดูอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของรถฝากขายที่ดีนะครับเพื่อนๆคนไหนที่จะฝากเราขายนะรถก็ต้องผ่าน standard เราทุกประการเหมือนรถของเราลักษณะนี้เลยเจ้าของนะครับจะต้องใจถึงซ่อมถึงนะรถขายตามสภาพเราไม่รับทุกกรณีนะ